พอบวชแล้วเนี่ย มานึกถึงความกตัญญูกตเวที เลือดทุกหยด เป็นมรดกของพ่อของแม่ เรามีพ่อมีแม่เป็นแดนเกิด คนอื่นรักเรารักไม่บริสุทธิ์ หนึ่งเขาว่าเรารูปหล่อ เขาถึงจะรัก ถ้าเป็นผู้หญิงเขาว่าเราสวยเขาถึงจะรัก ถ้าเราขี้เหร่เขาเบียนหน้าหนี ลูกหูหนวกตาบอดขาหักแข้งหัก พ่อแม่กอดได้จูบได้ พรหมาตุมาตาปิตโร บิดามารดาเป็นพรหมของบุตร พรหมหมายถึงพรหมวิหารธรรม รักด้วยเมตตา รักระหว่างหนุ่มสาวเห็นไหม หน้าตาสวยๆ พวกดาราเดี๋ยวก็เตียงหัก เดี๋ยวก็เตียงหัก ในหน้าหนังสือพิมพ์ในทีวี มีไหมพ่อแม่ฟ้องหย่ากับลูก